โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะเซิร์ฟเปิดเร็วกว่าปกติประมาณ ตอนนี้ก็บ่ายสองนะครับ เซิร์ฟที่จริงต้องเปิดห้าโมงนะครับ แต่กลับมาเปิดบ่ายสองนะครับมา หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ ว่ารวมเซิร์ฟจะรวมทั้งหมดสามเซิร์ฟนะครับ <laughs> โอ้โห ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆยังมีสามเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้รวมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอธิบายในเกมนะครับ ว่าเขารวมเซิร์ฟเขารวมยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ขายนะครับ ถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับ ผมเล่นเป็นอาชีพวัตลุนะ ผมขาย สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ไปดูในเพจได้นะครับ นี่นะครับ หล่อมากๆนะครับเหลือประดับนะครับกำลังดึงนะครับ <laughs> พอดีติดประมูลอยู่ ดึงติดประมูลอยู่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เซิร์ฟไทยแต่ก่อนอ่ะ มันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะกดหนึ่งร้อยแปดสิบให้ดู ไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เฮ้ย จากหนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อนๆลองเดานะครับว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับ หกสิบ เหลือหกสิบนะครับ โอ้โห ลงมาครึ่งหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ครึ่งนะครับ ลงมาเยอะมากนะครับ หกสิบเอ็ดอะ ไม่ได้นะครับ หกสิบเอ็ด ไม่ได้ ได้แค่หกสิบ โอ้โห ไทยเหลือหกสิบนะครับ โอ้โห ผมว่าคนเยอะมากนะครับ ไปแนวไหนเนี่ย เอาไปแนวห้าสิบดู ได้แค่หกสิบ ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบคนยังเยอะ แล้วลดลงมาเหลือหกสิบ นะครับ ดูแนวอื่นนะครับ ผมจะไปแนวนี้แล้วกัน อ่า มีเท่าไหร่เนี่ย ถึงสิบไหมเนี่ย เฮ้ย ยัง ยังมีอยู่นะครับ ยังถึงสิบนะ ยี่สิบล่ะ โอ้โห สิบกว่า สิบกว่านะครับ อันนี้ล่ะครับ ถึงสี่ไหมเนี่ย เฮ้ย ยัง ยัง ยังถึงนะครับ ถึงสิบไหม สี่สิบยังได้อยู่นะครับ เซิร์ฟนี้ เอ้า จีนเหลือเท่าไหร่เนี่ย สาม โอ้โห เซิร์ฟนี้เหลือสามนะครับ <laughs> เฮ้ยเหลือสามเลยเนี่ย อันนี้ก็เหลือสามนะครับ โอ้โหผมว่าเดือดมากนะครับ ล่าบอสนี่ผมบอกเลยว่าเดือดมาก ดูรายชื่อล่าบอสนะครับไม่ซ้ำเลยนะครับ เฮ้ยซ้ำยังมีซ้ำอยู่นะครับยังมีซ้ำอยู่ ยังมีซ้ำอยู่นะ ดูบอสล่างๆนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าล่าบอสนี่ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไทยเราอ่ะ จากหนึ่งร้อยแปดสิบเหลือหกสิบนะครับ โหดโพด ฟาร์มนี่ผมว่าคนก็น่าจะเยอะนะเดี๋ยวผมไปดูก่อน อยากรู้ว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับ ฟาร์มนี่คนเยอะอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ยิ่งเยอะไปอีกนะครับ โอ้โห เพียบ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห นึกว่างานวัดนะครับ ไม่ฟาร์มที่ไหนเลยเนี่ย โอ้โหคนเยอะจัดนะครับอันนี้คือ ที เอส ห้าสิบนะครับ ผมลองไปแนวที่มันใน ในน้อยลองดูนะครับอ่ะแนวนี้แล้วกัน มันมีแค่สามเองอ่ะเอาไปเนี่ย <laughs> ไปอยู่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง เพราะว่าสี่นี่มันไม่ไปไม่ได้นะครับอ่ะสี่ไปไม่ได้เอา อยู่ตรงกลางแล้วกันสองสอง อยากรู้ว่าคนจะเยอะแค่ไหนอ่ะ เฮ้ยไม่มีคนนะครับ เฮ้ย เป็นไปได้นะครับเนี่ยมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีอยู่นะครับเฮ้ยน้อยนะครับเพื่อนๆน้อยอยู่น้อยอยู่นะครับเซิร์ฟเนี่ยไม่เหมือนของไทยนะของไทยแม่งเดือดมาก ของไทยนี่สุดมากนะครับถ้าใครอยากถ้าถ้าใครไม่อยากเหงานะครับมาไทยได้นะครับ อ่าผมมาไทยละ ไทยไทยนี่สายฟาร์มอยู่แล้วนะครับเอา ที เอช สามสิบลองดู ดูครับ เห็นไหม โอ้โห กระตุกกระตุกกระตุก <laughs> นะใครอยากไปแนวไหนที่ไม่มีคนก็ ไป ไม่ใช่ของไทยนะครับถ้าของไทยนี้ คนฟาร์มเยอะมากนะครับเห็นไหม โอ้โหคึกคืนนะครับต่อไปนี้คึกคืนละเพราะว่า จะมีคนมาแย่งเราฟาร์มเยอะมากนะครับ <laughs> นะประมาณนั้นนะครับ
อันนี้ทำไม่ได้แข็ง
ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ นะ
ไม่ได้
อันนี้ก็เป็นสมุดนะครับ
ทำไม่ได้แข็ง
นะประมาณนั้นนะครับ มีปีกฉีแฉกนะครับอาวุธบวกสิบห้านะครับ
แข็ง
หมวกม้าขาวบวกสิบห้านะครับ สามพันแปด โอ้โหแพงจัด อันเนี้ยมันมันมันมาตั้งนานแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะอีกนิดนึงนะครับย้ายแนวมันมาตั้งนานแล้วครับตรงหัวมุมซ้ายมือเนี่ยนะครับเราสามารถกดย้ายแนวตรงไหนก็ได้นะครับบน เกมนี้นะครับ มันมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมยังไม่มีเวลารีวิวก็เลยเลยมาจนถึงคลิปนี้นะครับ <laughs> หลายคนก็อาจจะใช้กันแล้วนะครับแต่บางคนที่ยังไม่รู้ก็ กดตรงซ้ายมือมุมมุมซ้ายมือนี้นะครับเห็นไหมมันกดตรงไอ้ เลขแนวเลยนะครับ ที เอช สามสิบเนี่ยกดเลยนะครับเห็นไหมเราก็จะย้ายแนวได้
เข็น
เราก็จะย้ายแนวได้นะครับ เนี่ยกดได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ย้ายแนวได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โหผมนี่เข้าใจผิดนึกว่าเอาสามเซิร์ฟมารวมเป็นเซิร์ฟเดียวนะครับไม่ใช่นะครับ แค่ยุบเซิร์ฟนะครับ นะลด ยุบเซิร์ฟให้มันน้อยลงนะครับมันจะได้แบบ คนเยอะขึ้นนะครับจะได้ไม่เหงานะ เกมบอกกลัวคนเล่นเหงานะครับเย็ดเข้ ล่าบอสได้คนละสองตัวก็พอ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ